ส่วนใหญ่มันจะเน่าแล้ว อืม ไปดูข้างหน้ามีอีกไหม อันนี้ยังได้ไหมไม่ได้ อุ้ยตรงนี้อุ้ยตรงนี้ยังดูดีนะ ดูดีนะดูดีนะ ดูสิโอ้ดูดี สวย สวย ใช้ได้หมดเลย นี่นะ นี่นะ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ได้ อันนี้ใช้ได้ ใช้ได้ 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 เน่าแล้ว เฮ้ย ใช่ไหม เน่าแล้ว ใช้ไม่ได้ นี่ยังดีอยู่ โอเค อุ้ยใต้ต้นไม้สวยจังเลย โอ้โห โอ้โหโอ้โหสวยจังเลยตายแล้วเยอะแยะเลย เก็บไม่ไหว ลุย ลุยลุยลุยอันนี้เน่า อันนี้ดี ปุ๊บ สวย ปุ๊บ มาทางนี้ต่อเลยจ้า โอ้โห อืม อืมโอ้ยเน่าเอาใช้ได้ใช้ได้ โอ้มาเจอตรงนี้ตอนที่หิมะตกซะแล้วนี่หมดเลย อืม นี่มันก็ไม่ได้ละ อืม ไม่ได้เนาะ ไม่ได้หรือเปล่า ได้ไหม ได้อยู่ โอเค นี่ไม่ได้เลย อืม อืม ดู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  ทางนี้ไม่ได้แล้ว ดูทางนี้มั่ง ได้ไหม ได้หรือเปล่า ใครไม่เสร็จว่าไง ได้หรือเปล่าเก็บไป เก็บไป เก็บไป โอ้ดอกนี้สวยมาก นี่ดอกใหญ่ๆสงสัยจะไม่ได้โอ้ได้ ได้นะนี่ ชึบชึบชึบ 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 โอ้ยขายาว ขายาวแต่นิ่มแล้ว ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นิ่มหมดแล้ว เอออันนี้ได้อยู่ เนี่ยโอ้ยเสียดาย เสียดาย เสียดาย เนี่ยดูดีนะ น่าจะได้ได้นี่ไงได้ไม่นิ่ม ไม่นิ่มไม่นิ่ม ปึ๊บ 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 ได้ไหมได้อยู่ ปึ๊บปึ๊บ อันนี้ล่ะ ได้อยู่ ปึ๊บ โอ้ตรงนี้สวยมาก เน่า ได้หรือเปล่าโอ้ใหญ่มาก ใช้ได้ไหม โอ้โหเสียดาย ตัดออกแล้วกันเนาะ โอ้โหมันนิ่ม ไป ทำเห็ดทอด โอ้โหไม่ได้เลย ไม่ได้เลย ลองทำเห็ดทอดเห็ดหวานแบบเนื้อหวานก็อร่อยอร่อย เราจะทำแบบ เห็ดแดดเดียวได้หรือเปล่าวะ เห็ดแดดเดียวได้หรือเปล่า ใส่น้ำปลามันจะอร่อยไหม ทำแบบ ทำเป็น ปลอมเป็นเนื้อได้ไหม โอเคตรงนี้น่าจะโอเคละ หมดแล้วล่ะตรงนี้อ่าปิดก่อน